สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกครูทีวีแล้วนี้มาวันนี้เราจะมาโปรโมทช่องMickey Bpt กัน ซึ่งเขาก็มีโปรไฟล์ YouTube ใหม่ ก็คล้ายๆกับผม เขาเป็นคนที่ทำผมเขาเป็นคนที่ทำโปรไฟล์ YouTube ให้ผมนะครับ เขามีสมาชิกอยู่7คนโหคนดูเยอะมาก คนเนี้ยเขาไม่ได้แค่แต่เกมไหมครับโอ้โหหน้าของผม เพื่อนผมเอง นะ ดีแบบ ทุกเกมอะเกมอะไรต่างๆ ถ้าใครชอบเกม Transformer อย่าลืมนะมากดติดตาม channel นี้เลย นะครับ วันนี้เราจะโปรโมท2 channel ติดต่อกันเลย ไม่แค่ channel เดียวก็พอ เดี๋ยวผมจะไปดูวิดีโอของเขาทั้งหมด เขาจะมีเกม Cookie Run แล้วก็ Minecraft ดูนะครับ Cookie Run แล้วก็หน้าความจริงหน้านะ มิกกี้ถ้าดูคลิปนี้ใช่ไหม หน้านะหน้าของมิกกี้อ่ะควรแบบอะไรวะคิดไม่ออก ใช่ใครชอบเกม Transformer ก็มานี้ได้เลย ใครชอบเกม Cookie Run ก็มาดูchannel นี้ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้เขาเนี่ยนะครับเพราะเป็นเพื่อนของผม เพื่อนที่สนิทสนิทสนิทดิสนิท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 เป็นเพื่อนรักของผมนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจากลาไว้นั่นนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย พรุ่งนี้จะมาโปรโมทช่อง Perfect โปรโมทแค่สองช่อง โปรโมทฟรีนะนะ โปรโมทฟรีนะจ๊ะไอ้บ๊ายบาย